สวัสดีสวีเดนจ้า พี่น้อง วันนี้มีแดดเย้เย้ โอ้ผู้เฒ่าดีใจ มีแดดพี่น้องมีแดด แดดฮ้อนน้ำ อุ่น แต่ว่าคันแดดลงนี่ แดดลงนี่ก็อัน หนาวเด้พี่น้อง อันนี้มันก็พอดีอยู่เพราะว่ามีแดด ความหนาวก็ไม่เยอะ ไปเฮาไปหาสำรวจ อากาศรอบๆพี่น้องไป เฮาเป็นคนมักเลาะ พาเฮาไปเบิ่งอัน ดอกไม้ดอกตอก เขาออกหรือยัง ได้ยินน้องเขาว่าไอ้ ดอกอันนั้นมันออก Snödroppa เฮ้ยคิเซน นั่นๆๆแมวแฝดพี่น้อง กินอิ่มแล้วไล่กัน คิเซน ไปเยอะดูเดวะ วะ นะฮักนะฮัก มาอยู่น้ำตานี่หน่อย ว่าไง ฮะ ทำอะไรตรงนั้น วะ คิเซน คอมเด้อ โอ้ เพิ่นสิมีอัน มีแมวอีกตัวหนึ่งอันพู้นอยู่ฝั่งพู้น ปะปะเฮาตามติดชีวิตแมว หาเบิ่งดอกไม้ไปนำพี่น้องปะ เห็นย่างอยู่ข้ามถนนแวบๆ ออกไปหยัง แม่นคู่แฝดเพิ่นบ่นั่นน่ะ เดี๋ยวรถก็เหยียบ ไหนล่ะ หมุนป่าหมุนดงไปหาส่องแมวพี่น้อง ย้านไปหาอัน ข้ามถนน เดี๋ยวรถสิเหยียบ ใช่ล่ะ เห็นแวบๆอยู่ คือเห็นแล่นแวบๆอยู่นั่นนะ บ่หัน อู้ น้ำไหลแฮงพี่น้อง น้ำเห็นแดด น้ำก็ม่วนเพราะน้ำพี่น้อง พู้นน่ะ ไหลแรงมากเลย มาเด้อ บ้านเฮามันฮ้อนน่ะนะ มาเล่นน้ำจ้า โทรไปหาแม่ แม่ว่าฮ้อนแล้วว่าซั่น มาจ้า มา มาเล่นน้ำนำกันค่ะซั่น อุ๊ย ยังบ่ได้ใส่รองเท้าบูทนี่ หาหมุนป่าหมุนดงไป แถวนี้น้ำท่วมเบิดแล้วทุกคน มา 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 นี่แน่นี่แน่ น้ำไหลแห้งพี่น้อง คุณน่ะ เลิกน้ำได้พี่น้อง โอ้ยมองนี่เป็นตะเลนคักพี่น้องนี่ ยายนางเห็นน้ำบ่ได้เลยมากหลาย นี่ ไหลแห้งแห้งพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ใส่รองเท้าบูทนะ บ่ได้ใส่รองเท้าบูทก็เลยได้ยินเสียงรถก็แค่เลยตกใจ โดดปุ๊บนี่แน่นี่แน่นี่แน่ มันหกเลยพี่น้องยันเสละอือ มันฟ้าวเรียนเมื่อกี้นี่ มันหกได้ไหมเนี่ยเห็นบ่รองเท้าบูทบ่ได้ใส่ใส่รองเท้าแตะมา แล้วบ่ทันทำความสะอาด หลังจากหิมะน้ำท่วมเนาะ ก็จะไป หาเบิ่งไอ้ น้ำไหลแห้งก็ย้านอยู่เด้ เบิ่งหนังฝรั่งหลายๆ อนาคอนดาว่าซั่น จินตนาการสูงค่ะขี้ย้านนะพี่น้อง <laughs> เอ้ยแม่ยายนางก็ได้ ไปๆๆหาส่องเบิ่งหน่อไม้ดีกว่า เขาจะเริ่มออกหรือยัง อ๋อ กำลังขุดดินพี่น้อง กำลังขุดดินขึ้นมานี่ นี่ ดอก เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ จ้ะล่ะ นี่จ้ะนี่นี่นี่ มันน้อยหลายแน่บ่เห็น นี่จ้ะนี่ นี่ นี่ กำลังขุดดินขึ้นมาเสนอดปะซื้อเพิ่น อ๋อนี่เด้มันตึกแดดมันก็ค่อยโผล่ขึ้นมาพี่น้องนี่น้อยหน่อยๆเอง มันเสียเบิ่งนี่นี่จ้ะนี่ นี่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  นี่แหละ มันบ่ขึ้นมาคัก ก็แนมบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ พูน กำลังโผล่พี่น้องพูนเห็นบ่ ตรงมันอยู่ใกล้น้ำนี่ ดอกมันสิดอกสีขาวๆคือดอกบัวดินนะพี่น้อง นี่คือสัญลักษณ์ของ ฤดูใบไม้ผลิ นี่จ้ะพี่น้อง กำลังโผล่ ใช่ล่ะ นี่จ้ะ กำลังโผล่ขึ้นมาเขียวๆนั่นน่ะโผล่ดินขึ้นมา เห็นแวบๆนะจ๊ะ มาฟังเสียงนกเสียงน้ำ เสียง เสียงนกเสียงน้ำพี่น้อง ธรรมชาติกับแดด อุ่นๆ อุ่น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 ดีใจ นกก็ดีใจ น้ำก็ดีใจ คนก็ดีใจจ้า ปะ สำรวจไปเรื่อยๆ ในริมคลองน้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวปีนี้ โอ้ย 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 ลม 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 ต่อยขัว โอ๊ย ไต่ขัว นี่พี่น้อง พี่น้อง เห็นไอ้เพื่อนในเฟซ เคยถามเพิ่นไปแล้วว่า ตอนนี้แม่นผักกูดบ่นั่น เพิ่นตอบว่า แม่นอยู่ว่าซั่น นี่ แม่ใหญ่นางถามตื่มเด้อจ้ะเด้อ ถามเพื่อความแน่ใจต่อไป นี่ แม่นผักกูดบ่จ้านี่ แม่น แม่น แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ แม่นบ่จ้ะนี่ เนี่ย แม่นเบิดเลย แต่ว่าอันแม่ใหญ่นางบ่ อยาก 100% คักๆ นะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้องนี่ นี่ ถ่ายเบิ่งคักๆ เพราะว่าอันตอนนั้นเคยถามไปแล้ว หมู่เขาว่าแม่นอยู่ แต่ว่าอยากถามหลายๆ เทื่อน่ะจ้ะ เพื่อความชัวร์ แม่นบ่จ้านี่ ผักกูดแม่นบ่จ้า ผู้รู้ช่วยตอบที ปะพี่น้อง เฮาไปหาสำรวจ ไป พาพี่น้องไปต่อ เมื่อกี้นี้ พี่น้องแต่อันเมืองไทยโทรมา พาเฮาไปหาส่องเบิ่ง ดอกไม้มันกำลังผุดโผล่ อันนี้อัน มอส มอสนุ่มๆ เด้พี่น้อง <laughs> หม่องอันเดิ่น หม่องแม่ใหญ่นางเล่นอัน เล่นหิมะนั่นล่ะ ปะ ปะ เฮามาส่องเบิ่ง นี่พี่น้อง กำลังผุดโผล่ กำลังผุดโผล่เลย เห็นบ่ เนี่ย Snödroppa คันออกเสียงบ่ถืกก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย มาออนซอนแท้เด้ นี่ เดี๋ยวเขาสิอัปเดตให้เบิ่งซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นดอกสีขาวๆ คือดอกบัวดินบ้านเฮานี่ล่ะ งามแหม งามที่สุด ถึงที่สุด ใช่ล่ะ นี่จ้ะ งามจริงๆ มันธรรมชาติจริงๆ อันนี้ก็แม่นต้นอีหยังนี่ มันคือต้นกระเทียมแต่ละพี่น้อง นี่แหม นี่ เคยเอามาปลูกอยู่เด้ คือแต่ไอ้ คือต้นไอ้ เพราะว่าต้นกระเทียมมันบ่แม่นมีขนเนาะ โอ้